สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนครับอองตอง channel มาพบมาพ้อพี่น้องคือครับผม <coughs> กลับสู่โหมดเทศงานคือเก่าพี่น้องกินข้าวแลง ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องซุปหน่อไม้ครับไป สามชั้นทอดน้ำปลา เอาเพราะบดีพออิ่มเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องทอดหลายครับผักซีครับ ผักขา กับข้าวฮ้อนๆข้าวเย็นโอ้ข้าวเออข้าวแลงครับพี่น้องก่อนอื่นพี่น้องก็มารับชมมาฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังแรงใจบ่าวต้อมด้วยครับเด้อ มาครับบัดนั้น <coughs> แซ่บๆนำกัน อืมเบิดโดนครับผม สามชั้นทอดน้ำปลาครับผม สิมืดเนี่ยนะครับเด้อกินข้าวยามมื้อคืน บ่ว่ากันเนาะครับผม อืม คุยคำยังไงครับพี่น้อง สามชั้น มันหลายๆคอลลาเจนหลายๆครับพี่น้อง อย่าเอิ้นมันมาเอิ้นคอลลาเจน <laughs> บ่าวตอบเฮ็ดคลิปไปงมบักหอยพี่น้อง ตอนแรกก็ลงในสองหนองสระดีๆเมียบ่าวตอบว่าไปลองเบิ่งของว่าซั่น ลงได้ประมาณห้านาที บักหอยคันกินครับพี่น้องเอ้ยเกาอยู่สองมือบ่ครับ นำแขนนำเอวบ่าวตอบมีแต่ตุ่มหอยคัน พี่น้องเพิ่นก็บอกเลยว่าในคลองมันมีหอยคันอย่าไปลงเด้อ เมียบ่าวตอบ อยากลองเบิ่ง ว่ามันสิบ่กินเดี๋ยวนี้พี่น้อง ร่องรอยยังเป็นอยู่พุ่น มีแต่ตุ่มหอยคัน <laughs> หากินแบบบ้านๆครับต้องเจออุปสรรคเนี่ยครับเนาะ หาหยังหากล้วย ในถุงบ่ พ่อเอาออกไว้ไหนบ่ อู้ผักขาพี่น้อง เป็นตากินกับข้าวปุ้นแซ่บครับ หนามมันแข็งหรือมันมันแก่เนี่ย ฮะ บ่ โอเคครับสำหรับข้าวแลงบ่าวต้อมนะครับเนาะซุปหน่อไม้กับทอดหมูสามชั้น จะเฝ้าเบียร์กันนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมคลิปอองตอง channel ครับเด้อผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยคอมเมนต์เข้ามาได้บ่าวต้อมจะไปปรับปรุงสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ